เรื่องผีและวิญญาณ มีจริงหรือไม่ ก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อของแต่ละบุคคล ความรักความผูกพันในครอบครัว บางครั้ง ก็นำเรื่องสยองขวัญมาให้ แต่ในหลายๆครั้ง ประสบการณ์ในเรื่องลี้ลับเหล่านั้น มักจะนำพามาซึ่ง ข่าวร้าย ดังเช่นเรื่องราวที่ข้าพเจ้ากำลังจะได้เล่าขานให้ทุกคนได้ฟังกันต่อไปนี้ เย็นวันหนึ่ง กับครอบครัวหนึ่ง ที่อาศัยอยู่ร่วมกันในบ้านอันสุขสงบของต่างจังหวัด เป็นครอบครัวใหญ่ ที่อาศัยอยู่ด้วยกันอย่างพร้อมหน้า ทั้งคุณตา คุณยาย คุณน้า และลูกหลาน นั่งเล่นนอนเล่นด้วยกันที่นอกชานรับลมเย็นๆก็คุยกันเล่นตามประสาน้าหลาน ส่วนพ่อแก่แม่เฒ่า ก็จะนั่งจักตอกเตรียมไว้เพื่อทำการสานไซ แต่ขณะนั้นเอง ที่ทุกคนกำลังคุยกันอย่างเพลิดเพลิน คุณยายก็เรียกให้ดูต้นฝรั่งที่อยู่หน้าบ้าน ซึ่งห่างจากนอกชานไปประมาณสามสิบเมตรเห็นจะได้ เนื่องจากว่าคุณยายได้เห็นความผิดปกติของต้นฝรั่งหน้าบ้าน จึงเรียกให้คุณตาดู ว่าดูสิใครกันนะ มาขย่มต้นฝรั่งเล่นอยู่ที่หน้าบ้าน เย็นย่ำค่ำป่านนี้ละใครกันวะ มันซนไม่เข้าเรื่อง ดูสิ พวกเด็กๆอยู่ในบ้านกันครบหรือเปล่า ทางฝ่ายคุณน้าก็ตะโกนมาบอก ไม่มีใครลงไปหรอกพ่อ ไอ้แดง ไอ้จ้อย ยังเล่นอยู่ที่ในครัวเนี่ย ทางด้านคุณตาก็เริ่มรู้สึกไม่สบายใจ จึงตะโกนออกไป ว่าใคร อยู่ที่ต้นฝรั่ง ออกมาเดี๋ยวนี้ ถ้าไม่ออกมา เดี๋ยวกูจะยิงเอานะโว้ยคุณตาตะโกนออกไป แต่ก็ไม่ได้พูดแค่ปากเปล่า มือก็หันไปหยิบหนังสติ๊กและลูกกระสุนเตรียมความพร้อม ยิ่งพูดก็เหมือนยิ่งแกล้ง ให้ตกใจ ต้นฝรั่ง กลับถูกขย่มแรงขึ้นแรงขึ้นเรื่อยๆ คุณตาเริ่มโมโหขึ้นอีกตะโกนออกไป ว่าเดี๋ยวกูจะยิงเอานะโว้ย สิ้นเสียง คุณตาจึงยิงหนังสติ๊กไปที่ต้นฝรั่ง เหมือนจะได้ผล ต้นฝรั่งสงบนิ่งไปอึดใจหนึ่ง แต่แล้ว ก็เหมือนมีคนมาขย่มใหม่ ตาจึงยิงไปอีกสามครั้ง ต้นฝรั่ง จึงได้สงบนิ่ง ในขณะนั้นเอง คุณยายรู้สึกเอะใจ จึงตะโกนออกไป ถ้าใครมาส่งข่าว ลูกหลานได้รับรู้แล้ว โปรดจงกลับไปเถอะ หลังจากนั้น คุณยายกับคุณตา ก็คุยกันถึงเรื่องคนโน้นคนนี้ที่เป็นญาติ ส่วนคนอื่นๆโดยเฉพาะพวกเด็กๆ ก็ไม่ได้สนใจอะไร ได้เวลาก็เข้านอน อ่านหนังสือ ส่วนนานาก็ฟังวิทยุไปตามกิจวัตรประจำวัน วันรุ่งขึ้น ช่วงเวลาตอนบ่ายๆ คุณลุงข้างบ้าน ก็ได้มาส่งข่าว บอกว่า คุณตาทวด ได้เสียชีวิตลงไปเสียแล้ว ในช่วงเวลาตอนบ่ายกว่าๆของเมื่อวานนั่นเอง เมื่อคุณยายได้รับรู้ ก็เลยต้องนั่งน้ำตาไหลด้วยความเศร้าสร้อย เมื่อวานตอนเย็นนี้ คงน่าจะเป็นคุณพ่อนะ ที่มาส่งข่าวให้กูได้รู้ มาขย่มต้นฝรั่งหน้าบ้าน พ่อเองยังเอาหนังกระติกยิงไปสามทีเลย จึงได้เงียบ ถึงจะมีใครเชื่อหรือไม่เชื่อ แต่มันก็เป็นความจริง เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นมาแล้ว ส่วนอีกช่วงหนึ่ง ซึ่งอายุประมาณยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ตอนนี้ ได้แต่งงานแล้ว น้องสามีป่วยหนักมาก ได้ไปเยี่ยมมาถึงสองครั้ง บังเอิญคืนนั้น สามีไม่อยู่ ไปต่างจังหวัด จึงต้องอยู่บ้านคนเดียว ตกประมาณสามทุ่ม นั่งอ่านหนังสืออยู่ที่หน้าต่างชั้นล่าง หน้าบ้าน มีต้นมะม่วงและต้นหูกวาง ที่ปลูกไว้ห่างจากหน้าต่างบ้าน ประมาณสองสามเมตร ขณะนั้น อากาศร้อน ไม่มีลมพัดเลยแม้แต่นิดเดียว แต่อยู่ดีๆ กิ่งต้นหูกวางก็สั่นไหวเหมือนถูกลมพัด เสียงดังจนต้องหันหน้าไปมอง แต่ก็เฉยๆ ไม่ได้ฉุกคิดอะไร ได้แต่คิดว่าลมก็คงพัดนั่นแหละ เมื่อคิดได้ดังนั้น ก็ก้มหน้าก้มตาอ่านหนังสือไม่ได้สนใจ ก็ได้ยินเสียงเหมือนลมพัดอีกครั้ง ก็เงยไป มองเห็นกิ่งต้นหูกวางสั่นไหวอีก สังเกตดูว่าลมพัดหรือเปล่า ก็จึงมองไปที่ต้นมะม่วง แต่แปลกที่ใบของต้นมะม่วง ไม่มีการกระดิกเลยแม้สักใบเดียว จึงทำให้ได้ฉุกคิด ถึงประสบการณ์ของต้นฝรั่งหน้าบ้านเมื่อตอนอายุห้าหกขวบ จึงรีบไปปิดหน้าต่างไหว้พระ สวดมนต์แผ่เมตตา แล้วจึงเข้านอน วันรุ่งขึ้น ประมาณบ่ายสองโมงเช้า ก็ได้รับโทรศัพท์จากพี่ชายของสามี โทรมาบอกว่า น้องชายได้เสียชีวิตลงแล้ว ประสบการณ์เรื่องลี้ลับเช่นนี้ หากเล่าให้คนอื่นฟัง บางคนก็เชื่อ บางคนก็ไม่เชื่อ สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ห้ามกันไม่ได้ หากแต่ว่าใคร ถ้ามีโอกาสได้ประสบพบเจอกับประสบการณ์ลี้ลับอย่างนี้ด้วยตัวเองตรงๆแล้วล่ะก็ ก็คงไม่อาจปฏิเสธถึงการมีอยู่ของสิ่งลี้ลับ และกลายเป็นความเชื่อ ที่ติดอยู่ในความทรงจำของแต่ละบุคคล ตลอดตราบเท่ากาลนาน